ทางสำนักข่าวต่างประเทศก็มีการเผยแพร่ข้อมูลออกมาเป็นข้อมูลการบินของเครื่องบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ที่ประสบเหตุตกหลุมอากาศนะครับก่อนที่จะลงจอดฉุกเฉินที่ประเทศไทยก็พบว่าเครื่องนั้นเผชิญกับสภาพอากาศที่แปรปรวนอย่างรุนแรงจนระดับการบินนั้นลดลงเกือบ2 กิโลเมตรในช่วงเวลาเพียงแค่ 3 นาทีเท่านั้นครับ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานข้อมูลการบินของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์เที่ยวบินที่ SQ-321 ที่ประสบเหตุตกหลุมอากาศรุนแรงก่อนลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทย พบว่าในขณะที่เครื่องบินลอยลำอยู่ที่ความสูง 37,000 ฟุตหรือราวๆ 11.3 กิโลเมตรเหนือระดับพื้นดินเครื่องบินนั้นเผชิญกับสภาพอากาศที่แปรปรวนอย่างรุนแรงแม้นักบินจะพยายามบินหลบเลี่ยงแต่ก็ไม่พ้นทำให้เครื่องบินถูกหลุมอากาศดูดลงจนตกลงมาที่ความสูง 31,000 ฟุตหรือราวๆ 9.5 กิโลเมตรอย่างฉับพลัน และตัวเครื่องมีการยกระดับเพดานบินขึ้น 1,600 ฟุตต่อนาทีจากนั้นในระยะเวลาเพียง 3 นาทีเครื่องบินลำนี้ก็ลดระดับลงอย่างรวดเร็วอีก 1,536 ฟุตต่อนาที จากนั้นไม่นานเครื่องบินก็ได้ลดระดับลงอย่างรวดเร็วอีกครั้งก่อนที่นักบินจะพยายามควบคุมเครื่องลงจอดฉุกเฉินได้อย่างปลอดภัย แต่ก็พบว่าผู้โดยสาร 211 คนลูกเรือ 18 คนได้รับบาดเจ็บและในจำนวนนี้มี 1 คนที่เสียชีวิต ล่าสุดทีมเจ้าหน้าที่ของสายการบินได้เดินทางมาถึงที่ประเทศไทยแล้วเพื่อสนับสนุนความช่วยเหลือต่างๆให้กับผู้ประสบเหตุโดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้โดยสาร 131 คนและลูกเรือ 12 คนซึ่งจำนวนลูกเรือนั้นไม่ตรงกับตัวเลขที่มีการแถลงของทางสิงคโปร์แอร์ไลน์นะครับตัวเลขนั้นยังคลาดกันอยู่ ก็มีเจ้าหน้าที่ที่เดินทางมาถึงที่สิงคโปร์ผ่านเที่ยวบินบรรเทาทุกข์เพื่อสนับสนุนการช่วยเหลือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สำหรับผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางต่อนะครับทางสายการบินได้มีการจองตั๋วเครื่องบินใหม่ให้นอกจากนั้นยังได้จัดเตรียมที่พักของโรงแรมหรือห้องรับรองให้ได้พักผ่อนก่อนการเดินทางต่อนอกจากนี้สายการบินและรัฐบาลสิงคโปร์ก็ยืนยันที่จะให้ความช่วยเหลือและชดเชยค่าเสียหายต่อผู้โดยสารทุกคนอย่างเต็มที่ครับ